กราบสบายดีและสวัสดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหล้าบ้านป่า มื้อนี้สาวหล้ากะมากับบ่าววันไซบ้านป่าเพิ่นเนาะ ตอนนี้เราก็พากันนั่งเซาเมื่อย หลังจากที่มัดข้าวเนาะ มัดเรียบร้อยแล้วเราก็สิมาทำการขนข้าว นี่เราก็สิเป็นคนขับรถ ขับรถอีแตนเนาะ เราก็ให้แม่เราเป็นมือกล้อง เราก็ให้แม่เราเป็นมือกล้องให้เนาะ เราก็เรียนขับรถไปซั้นนะ เราก็เรียนขับรถเปลี่ยนบ่าววันชัยบ้านป่าเพิ่นเนาะ เพราะว่าเห็นเพิ่นขึ้นไปเอ่อเลี้ยงข้าวแล้วเพิ่นบ่อยากลงมาเพิ่นเพิ่นให้กะให้สาวหล้าเป็นคนขับเนาะ อืม เราก็ขับไป <laughs> เรียนขับรถอันไถขนข้าว เราก็ขับไปหน่อยหนึ่งเราก็จอด นี่ ตอนนี้เราก็จอดเป็นที่เรียบร้อยเราก็ลงมาขนข้าวโยนข้าวขึ้นไปให้บ่าววันชัยเพิ่นเลี้ยงต่อ อันนี้แม่เราก็เป็นคนถ่ายกล้องให้ก็สั่นๆเบลอๆแหน่เนาะหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ถ่ายกล้องบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่เป็นพอปานใดเนาะ นี่เราก็ขนข้าวไป อันนี้ก็เป็นข้าวตัดเนาะ ข้าวตัดแล้วเราก็มัดทุบเอา พอดีขวนข้าวก็พอดีส่ำกันกับโตของสาวหล้าเองเนาะ ขวนข้าวเพราะว่าเราหุบเอามันก็เลยเป็นมัดใหญ่ๆ เฟืองก็สิได้หลายแหน่ เฟืองก็เราก็เก็บใส่ ไร่นาไร่บักใหญ่ๆทุกคนเลย ได้รถ ได้ข้าวรถไถเดียว <laughs> เพราะว่าเราคูณใส่คูณใส่เนาะ เราเก็บใส่เก็บใส่เพราะว่าเอาให้มันไปเบิดทีเดียวโลดว่าซั้น ข้าวน้อยเดียวเองว่าซั้น เพราะว่ามันมีแต่เฟืองเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะเบาแหน่ พู้นน่ะเราก็ขนมาสองอันเนาะ พอดีส่ำกับโตไอ้สาวหล้าบ่เห็นฮอดกะโตแหละ สาวหล้าเองก็คือว่าโตใหญ่อยู่นะว่าซั้น แต่ก็ยังบ่ส่ำพวนข้าวเนาะ ยังบ่ส่ำมัดข้าว มัดข้าวสองมัดก็บังแล้ว แต่มัดเดียวก็บังแล้วจ้ะ เพราะว่ามันเป็นมัดใหญ่เราก็เป็นคนคนโยนขึ้นโยนขึ้น เพราะว่าบ่าววันชัยเพิ่นเป็นคนเลี้ยงในรถเนาะ เราก็เลี้ยง เพราะว่าแม่เราก็เป็นมือกล้องให้ว่าซั้น เพิ่นก็ถ่ายไปถ่ายมาสั่นๆเบลอๆบางภาพก็บ่เห็นฮอดสาวหล้าส่ำนะเห็นตีน เห็นอยู่ลุ่มพู้น เห็นป่าหญ้าพู้น ตอนนี้เราก็นั่งย่างไปขนเอาใหม่ๆเนาะ เพิ่นก็เป็นคนถ่ายให้ ถ่ายไป เฮาก็เก็บไป เพิ่นก็ถ่ายไป บ่าวไซก็เอาอีก เอาอีกว่าซั่น ยังบ่ทันได้พอว่าซั่น โอ้ย พอเถาะว่าซั่น มันสูงแล้วได้ โยนขึ้นบ่ไหวแล้วว่ะ สาวหล้าว่าโยนขึ้นบ่ไหวแล้ว พอแล้วนะว่าซั่น เพิ่นก็เอาอีก เอาอีก เฮาก็ทำโยนขึ้นโยนขึ้นเนาะ เฮาบ่ได้สน เฮาเป็นคนเก็บให้ เพิ่นว่าเอาอีก เฮาก็โยนขึ้นอย่างเดียว ไอ้พากย์เสียงตัวนี้เฮาก็เป็นได้พากย์เอาเนาะ เพราะว่ามันมีเสียงแบบรบกวนแหน่ เสียงรถไถแหน่ แล้วก็เสียงหลายๆคนที่เว้าที่หยังเนาะ มันก็อาจจะบ่สุภาพปานใด ก็ขอโทษขออภัยนำที่บ่ได้เปิดเสียงไอ้ตอนเราถ่ายให้ฟังเนาะ แล้วก็สาวหล้าก็เลยมาพากย์เอาตามหลังว่าซั้น เพราะว่าเสียงที่เราถ่ายเอานั้นมันบ่ม่วน แบบมันบ่สุภาพนะ เฮาก็เลยมาพากย์เอาแบบนี้ เฮาก็ แต่ก็ขอขอบใจเด้อที่รับชมคลิปสาวหล้าแต่ต้นจนจบเนาะ ก็ขอขอบใจที่รับชมคลิปสาวหล้าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็เดี๋ยวไปรับไปชมคลิปสาวหล้าตอนต่อไปเนาะ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายอิหยังลงไปเนาะ ก็คิดยังบ่ออก เฮาก็แต่ละมื้อแต่ละวันก็อยู่แต่กับการเกี่ยวข้าวเนาะ เดี๋ยวก็ขอขอบใจหลายๆที่รับชมเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปตอนต่อไปเลยดีกว่าว่าสาวหล้าสิถ่ายคลิปหยังลงแหน่ ฝากกดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวหล้าแหน่